ประวัติค่ายวชิรปราการ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีหน่วยทหารหน่วยแรกที่ตั้งอยู่ในค่ายแห่งนี้ได้แก่ กองพันทหารราบที่สี่ กรมผสมที่สี่ ปัจจุบันคือกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สิบสี่ ต่อมากระทรวงกลาโหมได้ขอพระราชทานชื่อค่ายทหารของกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สิบสี่ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลน้ำรึม อำเภอเมืองตาก จังหวัดตากว่า ค่ายวชิรปราการ เพื่อเป็นเกียรติประวัติและสิริมงคลแก่ค่ายทหาร กับเพื่อถวายเป็นพระเกียรติแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ให้ปรากฏพระนามเป็นที่เตือนใจแก่ข้าราชการทหาร และอนุชนรุ่นหลังให้ระลึกถึง สำหรับถือเป็นเยี่ยงอย่างของการอุทิศตน เพื่อป้องกันประเทศชาติสืบไป โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้พระราชทานนามค่ายแห่งนี้ว่า ค่ายวชิรปราการ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สืบมา ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของมณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ โรงพยาบาลค่ายวชิรปราการ หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ กรมทหารราบที่ สิบสี่ กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบสี่ กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่ สิบสี่ กองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่ สิบสี่ และกองกำลังนเรศวร มีพื้นที่ทั้งหมด แปดพันเก้าร้อยสี่ ไร่ หกสิบสี่ ตารางวา ประวัติมณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ มณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ ก่อตั้งครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นจังหวัดทหารบกพิษณุโลก ส่วนแยกที่หนึ่ง ตาก มีภารกิจสนับสนุนการส่งกำลังบำรุง ให้กับกองพันทหารราบที่สี่ กรมผสมที่สี่ และมีการแปรสภาพมาตามลำดับ โดยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้แปรสภาพเป็นมณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ โดยกองทัพบกได้อนุมัติให้บรรจุกำลังพลในอัตราลดระดับสาม ทั้งนี้ได้กำหนดให้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันที่มีการแปรสภาพเป็นจังหวัดทหารบกตาก จทบชั้นสอง เป็นวันสถาปนาหน่วย ปัจจุบันมีพลตรีสมบัติบุญกอแก้ว เป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ ท่านที่ ยี่สิบสี่ ประวัติหน่วย กระทรวงกลาโหม ได้กำหนดหน้าที่และเขตพื้นที่รับผิดชอบของมณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน เจ็ด ประการ การจัดหน่วย เป็นหน่วยขึ้นตรงของกองทัพภาคที่สาม มีการจัดหน่วยตามอัตราการจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ หมายเลข ห้าหนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง สถานภาพกำลังพล ปัจจุบันบรรจุกำลังพลในอัตราลดระดับสาม คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปดจุดสองหก ของอัตราที่อนุมัติ รายละเอียดตามภาพฉาย โครงสร้างการจัดแยกออกเป็นสี่ส่วนดังนี้ ส่วนบังคับบัญชา ฝ่ายอำนวยการประสานงานมี ห้ากองกับอีกหนึ่งฝ่าย ฝ่ายกิจการพิเศษมี เก้า ฝ่าย หน่วยในอัตราทั้งหมดมี สิบห้า หน่วย ปัจจุบันหน่วยได้กำหนดอัตราการจัดเฉพาะกิจเพื่อตอบสนองต่อภารกิจและภัยคุกคาม ได้แก่ กองร้อยช่วยเหลือประชาชน อัตราบรรจุ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย ตามแผนบรรเทาสาธารณภัยกองทัพบก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองร้อยควบคุมฝูงชน อัตราบรรจุ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาย สนับสนุนภารกิจในการดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดตาก โดยมีความมุ่งหมายเพื่อยับยั้ง แก้ไข และควบคุมการจราจร พร้อมปฏิบัติเมื่อสั่ง มีเขตพื้นที่รับผิดชอบตลอดท้องที่จังหวัดตาก และยังได้ให้การสนับสนุนกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ในงานด้านธุรการและส่งกำลังบำรุง และเรื่องเกี่ยวกับการใช้ที่ดินสาธารณประโยชน์ โดยประสานงานร่วมกับสำนักงานธนารักษ์พื้นที่กำแพงเพชร การปฏิบัติของหน่วย บทบาทหน้าที่ในยามปกติ มีภารกิจอำนาจหน้าที่ประกอบด้วย จัดตั้งกองอำนวยการร่วมถวายความปลอดภัย เพื่อควบคุม อำนวยการ และประสานการปฏิบัติ ระหว่างหน่วยทหาร และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในการจัดกำลังและยุทโธปกรณ์ในการถวายความปลอดภัย แด่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ในโอกาสที่ทรงเสด็จมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดตาก เพื่อให้สมพระเกียรติและเกิดความปลอดภัยสูงสุด ดำเนินการติดตามสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่รับผิดชอบ และจัดเตรียมกำลังให้พร้อมปฏิบัติทุกเมื่อ เมื่อเกิดเหตุรุนแรงในพื้นที่ หรือเมื่อได้รับการประสานจากฝ่ายปกครองหรือตำรวจ หรือเมื่อมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติความมั่นคง หรือประกาศใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่รับผิดชอบ ดำเนินการฝึกตามวงรอบการฝึกประจำปี ตามที่กองทัพบกกำหนด โดยมุ่งเน้นให้กำลังพลของหน่วย ทำการฝึกในการปฏิบัติตามแผนการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง การสนับสนุนทางการส่งกำลังบำรุง ให้แก่หน่วยทหารในพื้นที่รับผิดชอบ จำนวน เจ็ด หน่วย ได้แก่ หน่วยปกติ สี่ หน่วย ประกอบด้วย กรมทหารราบที่ สิบสี่ พร้อมหน่วยขึ้นตรง สาม กองพัน หน่วยปฏิบัติงานตามแผนป้องกันชายแดน สาม หน่วย ประกอบด้วย กองกำลังนเรศวร หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า หน่วยเฉพาะกิจราชมนู การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัย หน่วยได้จัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัย และศูนย์จิตอาสา ประกอบกำลังจากหน่วยทหารในพื้นที่ บูรณาการร่วมในการเตรียมความพร้อม และช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ โดยมีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตาก เป็นส่วนประสานงานระหว่างส่วนราชการฝ่ายทหาร และฝ่ายพลเรือน ตามที่มีการร้องขอ และจัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนประจำพื้นที่ เพื่อเสริมสร้างอุดมการณ์ในเรื่องสถาบันหลักของชาติ และสร้างความรับรู้ ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ รวมถึงประชาสัมพันธ์ข่าวสารของกองทัพบก โครงการทหารพันธุ์ดีค่ายวชิรปราการ ได้จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำรัสของกรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เริ่มดำเนินโครงการเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมาถึงปัจจุบัน ศูนย์การเรียนรู้ค่ายวชิรปราการ กรมยุทธศึกษาทหารบก ได้อนุมัติให้หน่วยดำเนินการจัดตั้ง ศูนย์การศึกษาค่ายวชิรปราการ เพื่อตอบสนองนโยบายของกองทัพบก ที่ต้องการพัฒนาศักยภาพของกำลังพล ให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง และมีคุณวุฒิที่สูงขึ้น การปฏิบัติแผนป้องกันประเทศ มณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ จะแปรสภาพหน่วยเป็น ศูนย์ปฏิบัติการในพื้นที่ส่วนหลัง เพื่อสนับสนุนตามแผนป้องกันประเทศ โดยคุ้มครองป้องกัน รักษาแหล่งทรัพยากร แหล่งพลังงาน ศูนย์กลางการบริหารราชการ ศูนย์การบังคับบัญชา และเส้นทางคมนาคมที่สำคัญ ให้ปลอดภัยจากการคุกคามของฝ่ายตรงข้าม โดยมีภารกิจบทบาทหน้าที่ สาม ประการด้วยกัน คือ เพื่อสนับสนุนด้านการส่งกำลังบำรุง การระดมสรรพกำลัง การพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง โดยปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง แปรสภาพเป็นตำบลส่งกำลังของกองทัพภาคที่สาม โดยจะได้รับการเพิ่มเติมกำลังเจ้าหน้าที่ และสิ่งอุปกรณ์ที่จำเป็น เพื่อให้การปฏิบัติงานด้านการส่งกำลังบำรุง มีความสมบูรณ์มากขึ้น และเพิ่มขีดความสามารถจากหน่วยกองบัญชาการช่วยรบที่สาม สอง ตอบโต้ทุกภัยคุกคามทางยุทธวิธีจากฝ่ายตรงข้าม ทุกรูปแบบ เช่น การก่อวินาศกรรม เป็นต้น สาม การระดมสรรพกำลังด้านการส่งกำลังบำรุง ตามพระราชบัญญัติการเกณฑ์ช่วยราชการทหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ภารกิจเพิ่มเติม ได้รับมอบภารกิจจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สาม ให้จัดกำลังสนับสนุน สำนักงานประสานงานชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สาม ซึ่งมีสำนักงานตั้งอยู่บริเวณหน้าค่ายวชิรปราการ โดยมีพลตรีสมบัติบุญกอแก้ว เป็นหัวหน้าสำนักงาน รับผิดชอบพื้นที่ชายแดนไทยกับประเทศเมียนมา ตั้งแต่จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร จังหวัดระนอง และติดกับประเทศลาว ตั้งแต่จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน จังหวัดอุตรดิตถ์ และจังหวัดพิษณุโลก มีภารกิจดังนี้ หนึ่ง วางแผน อำนวยการ ประสานงาน กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอง ดำเนินการตามความตกลงว่าด้วยความร่วมมือชายแดนระหว่างรัฐบาลไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน สาม พัฒนาสัมพันธ์กับหน่วยงาน บุคคลสำคัญ ทั้งทางทหารและทางการเมือง สี่ แก้ไขปัญหาผู้เข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ผู้หลบหนีจากภัยคุกคาม ผู้หลบหนีจากการสู้รบ อาวุธสงคราม ยาเสพติด อาชญากรรม บริเวณพื้นที่ชายแดน ห้า รวบรวมข่าวสารที่ได้รับจากการปฏิบัติหน้าที่ประสานงาน รวมทั้งวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์จากข่าวสารดังกล่าว หก ปฏิบัติงานอื่นๆ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ ตามนโยบายของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สาม มณฑลทหารบกที่สามร้อยสิบ ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ